พระพุทธังอัญเชิญพระธัมมังอัญเชิญพระสังฆังอัญเชิญ ขออัญเชิญเทพยดาฟ้าดินสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย บารมีของหลวงพ่อปุ้ยอันศักดิ์สิทธิ์บารมีของพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่และบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายพระเสื้อเมืองพระทรงเมือง ดวงวิญญาณอันแก่กล้าอันศักดิ์สิทธิ์ของอดีตเจ้าวาดสมภารเจ้าวัดที่อยู่ในวัดจอมคีรีนาคพจน์แห่งนี้ และเจ้าทุ่งเจ้าท่าเจ้าป่าเจ้าเขา พระเสื้อเมืองพระหลักเมือง และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในสถานที่วัดจอมคีรีนาคพจน์จงได้โปรดดลบันดาลอภิบาลประทานพร ว่าวันนี้ศิษยานุศิษย์ถวายความเคารพให้กับท่านพระใบฎีกาปิยะปิยชโน ในพิธีการทำบุญอายุวัฒนมงคล บารมีขององค์พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ได้สร้างอุโบสถหลังนี้คือโบสถ์เทวดาสร้าง